สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้มีประโยชน์อะไรไปดูตัวอย่างกันเลย สมมุติสถานการณ์ตารางเก็บข้อมูลดิบอยู่ในชีต1และผมต้องการนำเอาข้อมูลตรงนี้ครับ ไปโชว์ในชีต2ผ่านฟอร์ม Built-in โดยคลิกปุ่มนี้ทุกคนครับ 1 2 3 นี่คือผลลัพธ์ตั้งข้อสังเกตครับ ข้อมูลจากชีต1มาโชว์ที่นี่เรียบร้อย นอกเหนือจากโชว์แล้วผมยังสามารถกดปุ่ม New เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลแบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ ตั้งข้อสังเกตครับ แล้วผมลองคลิกปุ่ม New 1 2 3 หลังจากนั้นทุกคนผมคลิกตรงนี้ครับ แล้วลองกลับไปดูชีต1สิครับทุกคน 1 2 3 นี่คือไอเดียที่ทุกคนจะได้รับกันในคลิปนี้ ในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามผมมาได้เลยครับ Step แรก New File Excel ขึ้นมาแล้ว Ctrl S Save ครับทุกคนครับ ตรงนี้หน้าจอของผมเป็น Excel 365 นะครับ แต่ละเวอร์ชันอาจจะโชว์ไม่เหมือนกัน หลังจากนั้นตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ เลือกเป็น Excel Macro Enable Workbook แล้วคลิกปุ่ม Save ครับ Step ที่ 2 เตรียมตารางข้อมูลดิบมีข้อแม้ว่าต้องเริ่มต้นที่ช่อง A1 เสมอนะครับ อย่างเช่น ID แล้วตามด้วย Name หลังจากนั้นผมแนะนำทุกคนเลือกแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วคลิกไปที่ Home แล้วตามด้วยปุ่มไหนดีทุกคนเยี่ยมมากครับ Format as Table ครับ เลือกรูปแบบตารางสำเร็จรูปมาสักหนึ่งแบบครับ อย่างเช่นผมขอเป็นแบบนี้แล้วกัน ติ๊กเลือก My Table มีหัวด้วยนะครับทุกคน แล้วตามด้วยโอเคครับ แล้วหลังจากนั้นลองทดสอบหย่อนข้อมูลตุ๊กตาเข้าไปสักหนึ่งรายการแบบนี้ก่อนก็ได้ครับทุกคน นี่คือขั้นตอนการเตรียมความพร้อมในส่วนของตารางข้อมูลครับ ใน step ที่ 3 ทุกคนคลิกไปที่ Developer ครับ ถ้าของใครยังไม่มีแท็บนี้ไปที่ไฟล์ Option Customize Ribbon แล้วติ๊กเลือกโอเคได้เลยครับ หลังจากนั้นผมตามด้วย Insert ตรงนี้ครับ สังเกต Form Control ชี้ไปที่อันแรกตรงนี้ครับ Button ทุกคน หลังจากนั้นผมขอวาดลงไปแถวๆนี้แล้วกันครับ แล้วตามด้วยปุ่ม New ทุกคนครับ 1 2 3 ซึ่งตอนนี้ผมต้องการโชว์ฟอร์มบนชีตนี้ถูกต้องไหมครับไอ้คำว่าชีตนี้ทุกคนพิมพ์คำว่า Active Sheet ครับ แล้วก็ dot ก็คือจุดนั่นเอง แล้วตามด้วยคำว่า show data form ทุกคนครับ ลองทดสอบพิมพ์ตัวพิมพ์เล็กเหมือนผมก็ได้แล้ว enter 1 2 3 นั่นคือความฉลาดของ Visual Basic ครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบดูว่าผมพิมพ์ถูกต้องหรือเปล่านั่นเองทุกคน ลองตั้งข้อสังเกตไม่ต้องแปลก็ได้ครับ แต่ถ้าทุกคนต้องการแปลผมแนะนำให้ทำอย่างนี้ดีกว่าครับ คลิกมาที่ Excel ซ้ายมือเหมือนผมก็ได้ตรงนี้ครับ เมาส์อยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วหลังจากนั้นผมเล็งไปที่ button 1ตรงนี้ 1 2 3 นั่นแหละครับความหมายของ Active Sheet Show Data Form ทุกคน เป็นฟอร์ม Built-in ที่ Microsoft เขาแถมมาให้เลยครับ นี่คือวิธีการแปลทุกคนครับ หลังจากนั้นผมขอ close ตรงนี้ไปก่อนเนาะ ทุกคนลองตั้งข้อสังเกตครับ เมาส์ผมอยู่ที่ไหนก็ได้บนชีตใบนี้ โอเคไหมผมคลิกอีกทีครับ ผมเรียกว่าเป็นความฉลาดของเขาแล้วกันครับ ผมปิดตรงนี้ครับ นี่คือการเรียกใช้ฟอร์ม Built-in บนชีตนี้ แล้วถ้าเกิดว่าผมไปที่ตรงนี้ทุกคนครับ แล้วคลิกปุ่ม New Sheet ออกมาเป็นชีต 2 ตามด้วย Developer Insert ขอเป็น Button ตรงนี้อีกครั้งครับ คลิกลงไปแล้ววาดแถวๆนี้ก็ได้ครับ แล้วตามด้วยคลิกปุ่ม New 1 2 3 ในสถานการณ์ตอนนี้คือผมต้องการเรียกใช้ฟอร์ม Built-in เพื่อนำข้อมูลจากชีต1มาโชว์บนชีต2ผ่านฟอร์ม Built-in ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งเดิมตรงนี้ทุกคนใช้ไม่ได้ แต่ผมสามารถเลือกแบบนี้แล้ว Ctrl C ได้ แล้วคลิกลงไปตรงนี้ Ctrl V ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นทุกคนมาปรับตัวกันนิดหน่อยเอา Active ออกไปชีตตรงนี้เติม S นิดนึง เป็นคอนเซปต์ของเขาอะครับ ผมค่อยๆตั้งข้อสังเกตครับ แล้วเปิดวงเล็บ Index หมายถึงว่าใส่เป็นลำดับก็ได้ หรือจะใส่เป็นชื่อก็ได้ ถ้าใส่เป็นเลขลำดับก็คือมองจากซ้ายไปขวาเป็นเลข 1 ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมขอเป็นชื่อ ถ้าเป็นชื่อเนี่ยใส่เครื่องหมาย double quote ครอบไว้แบบนี้ครับ แล้วใส่ชื่อตามที่เราเห็นได้เลยครับชีต1ตามที่เห็นนะครับทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ double quote ปิดวงเล็บตกลงความหมายตอนนี้ผมทำเพื่ออะไรครับ ปุ่มอยู่บนชีต2แต่ต้องการโชว์ฟอร์ม Built-in ซึ่งข้อมูลมาจากชีตไหนครับชีต1ค่อยๆตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับ หลังจากนั้นผมคลิกแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วเรามาลุ้นกันครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่าทุกคน 1 2 3 โอ้โห ทุกคนครับ น่ารักมากเลย นี่คือ 2 คำสั่งผมส่งมอบให้กับทุกคนลองตั้งข้อสังเกตกันดูครับ ผมลองคลิกปุ่ม New ดูซิแล้วใส่เป็นเลข 2 ตรงนี้ขอใส่เป็นตัว B แล้วคลิกปุ่ม New ต่อครับ ต่อไปขอใส่เป็นเลข 3 แล้วตรงนี้ขอเป็นตัว C แล้วคลิกปุ่ม New อีกทีนึง หลังจากนั้นผมพยายามคลิกไปที่ชีต1เขาไม่ยอมทุกคนครับ หมายถึงว่าเขาล็อกหน้าจอนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมต้องการคลิกเลือกชีต1ผมก็ต้องคลิกปุ่ม close ตรงนี้ก่อนครับ เรียนรู้จากการลองผิดลองถูกแบบผมก็ได้ครับ Excel ชอบคนที่คลุกวงในครับ แล้วหลังจากนั้นผมลองตามไปที่ชีต1ดูซิ1 2 3 เห็นไหมครับ ข้อมูลก็มาเก็บในชีต1ด้วยทุกคน ฟอร์ม Built-in อัตโนมัติสุดๆกันไปเลยครับ step ต่อไปมาดู Tip and Trick พร้อมตั้งข้อสังเกตกันครับ สมมติว่าผมต้องการ ID เป็น Auto Number ผมจะทำได้อย่างไรทุกคนครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเลือกแบบนี้แล้ว delete ออกไปก่อน หลังจากนั้นเขียนสูตรลงไปเลยทุกคนเท่ากับ row เปิดวงเล็บแล้วใส่เป็น A1 ก็ได้ก็คือหมายเลข row นั่นเองทุกคนครับ Enter 1 2 3 นี่คือ Tip and Trick ในการใส่ Auto Number 1 2 3 ไปเรื่อยๆทุกคน แล้วหลังจากนั้นลองทดสอบคลิกปุ่มนี้ก็ได้ทุกคน 1 2 3 ทุกคนลองตั้งข้อสังเกตตรง ID บนฟอร์มครับ โชว์ได้อย่างเดียวไม่สามารถกรอกเข้าไปได้ทุกคนครับ นี่คือการตั้งข้อสังเกต ในส่วนของช่อง Name ก็ยังใส่ได้ปกติ อย่างเช่นผมคลิกปุ่ม New ดูก่อนก็ได้ แล้วผมขอลองใส่เป็นตัว D dog เข้าไป แล้วคลิกปุ่ม New อีกครั้ง1 2 3 สังเกตไหมครับ Auto Number อัตโนมัตินะครับ ผมใส่เป็นตัว E แล้ว New นี่คือ Tip and Trick พร้อมตั้งข้อสังเกตทุกคน ผมปิดตรงนี้ไป แล้วขอตั้งข้อสังเกตอีกครั้งที่ปุ่มนี้ทุกคนครับ 1 2 3 Form Built-in อัตโนมัติเนี่ยมีเฉพาะ Text Box เท่านั้น ถ้าเกิดว่าผมต้องการเป็น Combo Box หรือ Option Button หรือ Check Box แบบนี้ไม่สามารถทำได้ครับ ผมต้องไปใช้เครื่องมือตัวอื่นครับทุกคน อย่างเช่นผมปิดตรงนี้ครับ แต่แถวนี้ทุกคนครับ Insert ตรงนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ Combo Box Combo Box หรือจะไป User Form ใน Visual Basic ก็ได้ นี่คือแนวทางการตั้งข้อสังเกตครับ แล้วสุดท้ายทุกคนครับในตารางข้อมูลดิบเนี่ยเก็บข้อมูลได้สูงสุดที่ผมทดสอบใน Excel 365 นะครับ 32 field 32 คอลัมน์ทุกคนครับ และสุดท้ายของสุดท้ายทุกคนผมขอคลิกไปที่ปุ่มนี้ครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟอร์ม Built-in ผมแนะนำให้ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็เล็งไปที่ปุ่มนี้ทุกคนครับ ทุกคนสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเองได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม